สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยว ชาแนล นะครับสบายดีพี่น้องวงปลายคู่ผู้สุคนนะครับช่วงนี้ในโลกโซเชียลนะครับก็มีเรื่องดราม่านะพี่น้องเป็นเรื่องหยังเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะพี่น้อง
เฮ็ดให้มันตกหน้าบ่แม่นสะพอนก็อุ้มเอาอยู่
เออเขาบอกปรับปรุงบัดนี้ ปรับปรุงใหม่ เขาบอกปิดไฟมันเหลื่อมตาลูก ขอโทษอันนี้ขอโทษ เฮ็ด คันเจ้าอัน
สิบอก สิบอกให้หูเนาะผู้ใดเป็นแม่ ผู้ใดเป็นแม่เป็นพ่อคน ทุกคนก็มีลูกคือกัน เนาะ ไปปิ่นอะไรไป ทุกคนก็มีลูกคือกันบ่จำเป็นต้อง ต้องมาซ้ำเติมกัน คนที่ซ้ำเติมกันน่ะ มันบ่ได้เฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้น ถ้ามีหยังก็บอกกันตรงๆและก็แชทมาเว้ากันตรงๆไลน์สาวพรก็มีสาวพรก็ลิ้นไลน์ บ่จำเป็นต้องมาบูลลี่กันบ่จำเป็นต้องมาซ้ำเติมกัน แต่ว่าสาวพรมาไลฟ์มื้อนี้ คือสิเป็นมื้อครั้งที่สุดท้ายท้ายสุด เนาะ แล้วก็สิบ่ บ่เห็นสาวพรอีกเนาะ เสียนแต่บ่าวแม็ก แล้วก็ เสียนเสียนแต่บ่าวแม็ก ถ่ายคลิปลงเล็กน้อย เนาะ
เออเขาก็บ่ได้ให้เจ้าเด้เขาก็บอกปรับปรุง ปรับปรุงขัดแพงลูกกับปรับปรุงเขาบอกนะ
บ่ได้มาอยู่นำกัน บ่มีไผหูดอก แต่ว่าสิบ่ได้เห็นแล้วเด้อ น่าจะเป็นไหลที่สุดท้ายท้ายสุด บางคนหลายคนก็อาจจะถามว่าสาวพรคือบ่ไลฟ์สดต้อง ติ๊กต็อก สาวพรบ่ไลฟ์ดอก หูอยู่ว่าสาวพรบ่เป็นหนังสือแต่ คนอื่นเนาะ แต่หลายคนก็มาเอาลงหลักเว้าเว้าสาวพรออกทุกช่องเลย เว้าให้สาวพรคือบ่ถามความจริงคือบ่ถามโตจริงเออ คือบ่แซดมาเว้า แซดมาหา แซดมา แซดมาถาม แล้วก็แซดมาบอกก็ได้ตอนมันปกอ่ะก็เคยแซดหากันอยู่สาวพรกับมีไลน์สาวพรอยู่แต่คือบ่เฮ็ดแนวนั้น แต่คือมาซ้ำเติมคือมาเว้าให้ เนาะ เฮ็ดให้มันปกหนาบ่แม่นสาวพรก็อุ้มเอาอยู่
เออเขาบอกปรับปรุงบัดนี้ ปรับปรุงใหม่ เขาบอกปิดไฟมันเหลื่อมตาลูก
โอ้ยพี่น้อง คลิปนี้นะข่อยฝากถึงน้องสาวข่อยนะเด้อสาวพร ข่อยไปเบิ่งไลฟ์สดให้เงือกเงือกอยู่เมื่อกี้นี่ละ ไลฟ์สดอยากได้แต่ของขวัญ แทนที่สิตั้งใจเลี้ยงลูก เงือดไหล ลูกน่ะก็เพิ่งคลอด เข้าเจ้าบอกเข้าเจ้าแนะนำพวกเจ้าบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์บ่เข้าใจดอกมันเป็นแนวนั้นแนวนี้น่ะมีไผเข้าใจใครดอก สิบ่เห็นใครไลฟ์สดอีกแล้ว มีแต่บ่าวแม็กต่อไปนี่สิบ่เห็นสาวพรแล้วโอ้ยกูสิทะเบิงเว้าอยู่นี่มาแปดปีแล้ว เออ เฮ้ย คันเขียว
พี่น้องข่อยเห็นดราม่าช่วงนี้สาวพรเด้อ สาวสาวพรบ่าวแม็กเออข่อยเห็นเราเลี้ยงลูกก็บ่ได้ว่าเว้าเด้อนี่แหละเคินว่าคนเฮานี่ มีแม่เมื่อพร้อมเข้าใจคำว่ามีแม่เมื่อพร้อมบ่การที่เด็กน้อยเกิดมามันมันบ่ฮู้สิโบสิบายนะแบบว่าข่อยเบิ่งเขาก็ไปแต่อีต้นมันได แบบว่า เราคือสิบ่เอาลูกนอนจักเทื่อพี่น้องเวลาลูกเราหายปุ๊บเราจะต้องแบบเคินอีหยังว่าแบบว่า แบบว่าเด็กน้อยมันต้องการความพักผ่อนเวลานอนนี่มันต้องแบบได้นอนเพียงพอเด้ได้นอนเพียงพอแบบว่า เราก็น่าสิเฮ็ดคอนเทนต์แบบอื่นแบบว่าหรือว่าเรา โอ๊ะข้อยก็เบิดเบิดเบิดคำบรรยายพี่น้องแต่แต่นาอีต้นศาสตร์น่ะก็คือลูกก็คือเด็กน้อยเพราะว่าเด็กน้อยมันบ่ฮู้สิโบสิบาย คนที่คนที่น่าสงสารที่สุดนั่นก็คือเด็กน้อยบ่แม่นแม่
โอ้นางบีเห็นแล้วเมื่อคืนนางบีเครียดเอาตรงๆเลยค่ะจนไข่กูขึ้นเอากูเครียดน้ำสาวพรเอาสูมึงกันบังทั้งๆที่ไม่ใช่ลูกกูทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของกู แต่กูไปเครียดน่ะ กูรู้ตนเด็กน้อยไหมแล้วพัฒนาการของเด็กมันจะดีได้ยังไงอะ แทนที่สิปิดไฟนอนกล่อมลูกนอน ลูกก่อนนะเท่าที่นางบีสังเกตดูนะคะเมื่อคืนนี้ลูกเขาก็ไม่ได้ที่จะว่าเป็นเด็กที่ขี้งอแงนะ แต่แม่มันน่ะ แต่แม่มันเมื่อคืนนี่อีหยังวะนั่งบีเบิงเหรอคืออีหยังวะ เขาทำไปเพื่ออะไรอะทำแบบนั้นน่ะ เด็กน้อยนางบีดูแล้วน่าจะเลี้ยงง่ายนะคะน่าน่าที่เป็นเด็กเลี้ยงง่าย แต่แม่ไปอุ้มแล้วกระกระแทกลูกขึ้นมาจังซี่นะคะไปห้อนลูกมึงห้อนหาที่แตกยังไปอืมเอาเอาใบเข่าใบเข่านอนกันเด้อลูกเด้อใบเข่าอีแม่ปวดเหี่ยวเด้อ แม่ปวดเหี่ยวเด้อ วางลูกลงเอาผ้าห่มมาใส่เอาผ้าห่มมาทับลูก ไปลุกออกไป ลุกออกไปกลับเข้ามายังมานอนบ่ลูก ใบเข่ายังมาท่านในนอนบ่ลูก แล้วมึงสิอุ้มหาสิแตกอย่างตอนที่ลูกนอนลูกก็ไม่ได้ห้องไห้นะ เอ้ยกูเห็นเมื่อคืนนี่สู ลูกกำลังสิหลับทำเป็นขยมลูก มึงเพื่ออะไร ฮะมึงเห็นเพื่อเพื่ออีหยังอือกูศูนย์เว้ยเฮ้ย ศูนย์แห้งเมื่อคืนนี่กูบอกเลยว่ากูศูนย์ครับ
ก็ได้เห็นแล้วนะครับในคลิป อ่าหลายหลายผู้หลายคนหลายท่านก็อาจสิบ่รู้นะครับว่าสาวพรผู้นี้แม่นไผนะครับ สาวพรบ่าวแม็กเพิ่นก็มี ชื่อเสียงทาง ช่องอ่าตอตอนะครับพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดอ่าคลิปมาโดนแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนเพิ่น ที่สิมีลูกนะครับแต่ตอนนี้ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็คือเพิ่นอ่า เลี้ยงลูกคันบ้านเฮาก็เอิ้นว่าเลี้ยงลูกบ่เป็นซะนะครับแล้วก็คนที่เห็นเพิ่นเอาลูกมาเป็นคอนเทนต์เพิ่นสิเอามาเป็นคอนเทนต์หรือบ่เฮาก็บ่รู้นะครับเวลาเพิ่นไลฟ์สดโน่นนี่นั่นเฮาก็ได้เห็นกันนะครับสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี อ่าของน้อง ก็คือสิได้เห็นพฤติกรรมว่าน้องเลี้ยงลูกแบบใดนะครับ อ่าคนหลายคนหลาย ความคิดนะครับก็มีทั้งออกมาตักเตือนมีทั้งอ่าเห็นใจนะครับก็จังพี่น้องได้เห็นนะครับสุดท้ายมา ก็มีแต่คน พยายามอยากซอยเหลือน้องมาแต่ใดเท่าใดนะครับ น้องมี เอฟ ซี เป็นคนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะครับที่มี เอฟ ซี ที่เป็นคนไทยให้การ support นะครับ แล้วก็คือทั้งของขวัญทั้งหยังสารพัดนะครับที่น้องพรได้รับจากคนไทยนะครับรายได้เดือนหนึ่งก็บ่แม่นน้อยเด้พี่น้องเพราะว่ายอดผู้ชมผู้ติดตามนี่บ่แม่นน้อยนะครับสำหรับช่องสาวพรนะครับแต่ว่าตอนนี้มันได้เกิดเรื่องประเด็นดราม่าขึ้นมาถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ก็สิรู้นะครับว่ามันเป็นจังไดครับแต่ถ้าผู้บ่เป็น เอฟ ซี ก็บ่ทันได้รู้นะครับเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมีแต่คนอยากพยายาม อยากบอกอยากสอนน้องนะครับให้น้องเนี่ย เลี้ยงลูกแบบโน่นนี่นั่นนะครับแต่น้องก็คือว่าไงเป็นคนสปปลาวพี่น้องนะครับบางเทื่อ กับมีแต่ไลฟ์สดแต่ว่าคอมเมนต์ก็อ่านบ่เป็นอ่านบ่ออกจังซี่นะครับหรือว่า บางเทื่อก็มีคอมเมนต์เข้าไป นำที่หลังจังซี่ครับแต่ว่าก็บ่เคยมาอ่านมาตอบมา โน่นนี่นั่นจังซี่เพราะว่าน้องก็บอกว่าน้องบ่บ่รู้หนังสือนะครับบ่รู้หนังสือก็อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่าการที่มีคนออกมาบอกมาเตือนนะครับ ให้น้องรับฟังดีกว่าสิออกมาฮ้องห่มฮ้องไห้แล้วก็ น้อยอกน้อยใจนะพี่น้องแม่นอันนี้เป็นเรื่องจริงบ่ครับคือเฮาต้องฟังเฮาต้อง อ่าปรับปรุงเพราะว่าการที่มีคนไทยเนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับคนไทยเป็นคนที่ขี้สงสารนะครับเป็นคนที่ก็ง่ายโอนไวอยู่แล้วนะครับ เจ้ามีทุกอย่างฮอดซุมื้อนี้ ก็คือมี เอฟ ซี ให้การ support ให้กำลังใจเจ้าครับ เอฟ ซี บอกมาก็ให้เจ้าออกมาคิดมาทำบ่แม่นว่าเจ้าออกมาไลฟ์สดแล้วก็ ตัดพ้อน้อยใจต่อว่าให้ เอฟ ซี แบบนี้ อันบ่ถูกต้องเจ้าต้องออกมาแล้วก็บอกว่าขอโทษโน่นนี่นั่นเว้าไปนะครับเพื่อที่ คนสิได้เห็นใจแล้วก็สงสารเจ้าเจ้าก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับคือจังผัวเจ้านี่ล่ะบอกอยู่ข้างๆเจ้านั่น นะครับว่า ทุกคนบอกเพื่อความหวังดีเด็กน้อย นะครับต้องการเวลาพักผ่อนเด็กน้อยอ่อนๆอยู่เนี่ยครับเจ้าสิไปจับแฮงคือจัง มันก็ คนเห็นผู้ใดเห็นแล้วก็ รู้สึกรับบ่ได้นะครับแม่นสิเป็นลูกเจ้าก็ตามเถาะนะครับแต่สำหรับ คนที่เห็นคนที่เป็น เอฟ ซี เนี่ยมันกับ แต่ละคนก็คือผ่านการมีลูกมีเต้ามาแล้วกันแล้วทั้งนั้นล่ะพี่น้องถ้าเป็นแม่ยิ่งนะครับ เพิ่นก็พยายามบอกพยายามสอนพยายามอยากให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เขาอันนี้ป้อนได้บ่น้ำแบบนี้ป้อนได้บ่เวลานอนเฮ็ดจังไดทุกคนก็เป็นห่วงเจ้าแต่ว่าเจ้า ก็ออกมาโต้แย้งออกมาเฮ็ดแบบนี้นะครับเจ้าอย่าลืมว่ากว่าเจ้าสิขึ้นมาได้อยู่ในจุดนี้ได้นะครับมีคนให้กำลังใจเจ้าหลายขนาดนี้รายได้เจ้าขนาดนี้แต่เจ้าสิมาเฮ็ดให้มันพังย้อนตัวเจ้าเองนะครับอย่าลืมว่าคนไทยเขาให้ใจเจ้าแต่ว่าสุดท้ายเจ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับโดยเฉพาะนางบีนะครับนางบีนี่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี ของน้องมาโดนแล้วนะครับแล้วเพิ่นก็บอกว่าบ่เคยติดตามไลฟ์สดไผบ่เคยเสียใจได้ขนาดนี้นะครับเนาะน้องนี่ไอ้นางบีเนี่ยนะครับก็คือคนไทยนี่แหละครับเพิ่นก็ยังให้กำลังใจเจ้าขนาดนั้นนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนมีอีกหลายครับพยายามที่ออกมาเว้าบ่แม่นมีคนอยากว่าให้เจ้านะครับแต่อยากสิบอกเจ้าอยากสิเจ้าปรับปรุงแก้ไขนะครับเจ้าอย่าไปคิดแบบนั้นอีหล่านะครับก็ให้เจ้าคิดใหม่เฮ็ดใหม่นะครับเจ้ามีเวลามีโอกาสก็ออกมาขอโทษพี่น้องนะครับอย่าไปบอกว่าสิเซาไลฟ์สดแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจ้าก็ออกมาอีกเจ้าก็กลืนน้ำลายเจ้าของคือเก่าเนาะพี่น้องก็จังไดก็คอยบอกคอยสอนกันไปเอาก็คือจังเพิ่นว่าบางคนก็ว่ามีแม่เพื่อพร้อมนั่นแหละครับอ่าคันบ่พร้อมก็ <laughs> ก็จักสิว่าจังไดความใดเนาะพี่น้องเอาขอบคุณทุกกำลังใจครับเฮาก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือบ่ได้ว่าน้องแต่ก็อยากอ่าบอกอยากสอนกันนะครับอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจรัฐพาเที่ยว ชาแนล สวัสดีครับ